สวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะในวันนี้นะไพก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox ใน map Murder Mystery 2 นั่นเองเย่โอเคทุกคน map นี้เนี่ยเป็น map ที่เหมือนกับว่าจะมีอีเวนต์เข้ามาใหม่เนาะซึ่งอีเวนต์เนี่ยนะไพงงมากว่ามันมาพร้อมๆกับไอ้นั้นพอดีเลยอะวัน1เมษายนหน้าโง่อะเพราะงั้นคือถ้าไพคิดว่าอีเวนต์นี้เนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่เนาะเพราะว่ามีของมาขายด้วยทุกคนให้เราเก็บไข่อะเป็นอันนั้นเป็นอีเวนต์อะไรวะอีสเตอร์ตามหาไข่อะเขาเรียก วันอีสเตอร์ปะใช่ใช่ใช่ Tapthai เข้ามาแล้วแล้วตอนนี้มีคนปิดไฟคนที่ปิดไฟน่าสงสัยมากนั่นไงกูว่าละ เฮ้ยทุกคนต้องไปติดต้องไปติดต้องไปติด อย่าอย่าอย่าไอเจ๊ไอเจ๊แกเป็นค่ะ ไม่ต้องมาทำเนียน มันจะเอา Tapthai ก่อนคนแรกเลยเพราะว่ามันเล็งไว้แล้วไงแล้วกูติด <laughs> โอ้โหประตูเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วทุกคน Tapthai ไม่อยู่นี่หรอกเพราะว่าเขาจะฆ่าเราตอนไหนก็ได้เอา อุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ มันจะกินถ้าไปเก็บไข่อะไรอ่ะมันขึ้นหน้าจอไปด้วยอ่ะอุ้ยเพื่อนระวังตรงนั้นฆาตกรอย่าเข้าไปใกล้ไอเบคอน เฮ้ย มีไข่หลากหลายอันมากเลยอ่ะเป็นอะไรที่รายตามากเลยนะอันเนี้ยฆาตกรโบ๊ะละไม่เนียนต่อไปเห็นเต็มๆมันจะฆ่าไปคนแรก นั่นไงมาแล้วไอเบคอน เรียบร้อย ใครเป็น sheriff ยังไม่รู้เลยนะ หรือว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เบคอนเป็น sheriff หรือเปล่าวิเป็นจริงๆด้วย ทุกคนเก็บปืน แล้วต่อไปจะยิงมัน ซึ่งมันไปไหนแล้ว มานี่มานี่ ไม่เอาด่านบ้านได้ไหมขอร้องทำไมเธอต้องเลือกด่านบ้านเนี่ยฉันไม่ชอบฉันชอบไบโอแลบใช่ไหมหัวทองด่านเนี้ยเจ๋งเอ้าหัวทอง ทำไมไม่โหวตด่านนี้กับเราอ่ะโอ้โหผู้หญิงโหวตมันก็โหวตตามไอ้นี่แม่งจำอ่านอะไรทั้งสิ้นเลยอีกอย่างเนี่ยก็บ้าแล้วด่านบ้านไม่มีอะไรดีเลยแล้วกูเป็น sheriff ด้วยโอ้โหไอ้บ้าฉันไม่ชอบเป็น sheriff ด่านแคบๆเลยมึงเอ้ย ทุกคนถ้าไปเป็น sheriff ถ้าไปจะตายคนแรกไหมเพราะว่า มันเป็นด่านที่แคบแล้วคือฆาตกรคือแบบจะเปิดเราตอนไหนก็ได้ไงเพราะว่าแคบแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ทุกคนต้องไปเชื่อว่าผู้หญิงนี้ไม่น่าเป็นหรอกเพราะว่ามันเคยเป็นมาแล้วไงตาล่าสุดด้วยเพราะงั้นคือไม่น่าจะฆ่าเรา โอเคไว้ใจอะไรไม่ได้ เออเดี๋ยวดูก่อนนะว่าใครเป็นถ้าไปจะพยายามไม่อยู่ใกล้ใครทั้งสิ้น ต่อไปก็กลัวด้วยแล้วมีคนหนึ่งยืนนิ่งๆเนี่ยอย่าบอกนะว่าคนที่ยืนนิ่งๆเป็น ถ้า มันผ่านเวลาผ่านไปนานแล้วมันไม่ฆ่าไกล Tapthai ก็ยิงสุ่มอ่ะก็ยิงคนที่นิ่งๆนั่นแหละ สรุปคือไม่เป็นฆาตกรแม่งไม่ยอมฆ่าเอง ชัดเลยฆาตกรคงเป็นคนที่ยืนเฉยๆแน่เพราะงั้นคือ เรามาเก็บเหรียญกันดีกว่าอุ๊ยคนนี้เป็นคนไหนเนี่ยมาใหม่เลยเนี่ยไม่เห็นหน้าเลยอาจจะเป็นหรือเปล่าไม่ โอเคถ้าไปเก็บเหรียญแล้วกันเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเก็บเหรียญเนี่ยจนครบอ่ะ เราจะได้ XP เพิ่มเยอะขึ้น เพราะงั้นคือเก็บเหรียญก่อนอ่ะเราปล่อยให้ทุกคนเก็บเหรียญไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยยิงสุ่มแล้วกันตายยังไงก็ไม่เป็นไรไม่เสียดาย ก็ถือว่ามันไม่ยืนนิ่งๆแล้วกันอ่ะเนาะ มาเขาคงไม่ฆ่าแล้วแหละ เดินแบบนี้จะฆ่ากูไหมโอเคไม่ฆ่า ใกล้เต็มมาเนาะอีกเหรียญนึงอีกเหรียญนึงอีกเหรียญนึงขออีกเหรียญนึง โอเคต่อไปจะยิงละ เอ้าเป็นจริงด้วย นี่ไง บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขายืนนิ่งๆเราก็ยิงสูงไปได้เลยเนาะอาจจะไม่เป็นก็ได้ คือเหมือนกับว่ามันจะมีไข่พิเศษพิเศษอยู่ในแมปค่ะทุกคนเช่นแบบถ้าไปเจอไข่เทค egg dev egg นี่กูลืมไปแล้วนะว่า egg มันอ่านว่าอะไรไข่ภาษาอังกฤษอ่านว่าไงกูลืมแล้วมันจะมีไข่หลายระดับด้วยเนาะมีทั้งสีแบบเป็นสีเขียวแสดงว่าไข่นี้น่าจะ rare ถ้าไปได้สีไข่กากาก เอ๊ะ เดี๋ยวแล้วนะกูเป็นนายอำเภออีกแล้วเหรอเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ต้องไปเป็นนายอำเภอสองตาติดแล้วนะสองตาติดด้วยไม่ใช่อะไรแล้วยิง murder ไปแล้วรอบนึงโอเคทุกคนมารอบนี้กูจะรอดไหม ดูสิ เราช่วยคุณไปแล้ว2ครั้งรอบนี้จะรอดไหมขอว่าแบบฆาตกรจะไม่ยืนนิ่งๆแล้วกันนะเพราะว่า ก็อยากแบบ ตื่นเต้น ไอ้นั้นยืนจ้องหน้ากันจะฆ่ากันไหมเนี่ยแม่ง น่ากลัวจัง มีคนไทยเนาะเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวพยายามตัดไปตอนนี้มีการฆ่ากันแล้วกันสรุปคือฆาตกรเฮ้ยนี่ไงฆ่ากันแล้ว แฮ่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 ตอนนี้ก็กลับมาสถานะปกติแล้ว innocent โอเคไม่เป็นไร เป็น innocent ด่านนี้ก็ดีกว่ากูเป็น murderer ด่านนี้กูไม่อยากเป็นเลย murderer ไอ้เหี้ยคือแบบเห็นทุกอย่าง เห็นทุกอย่างกูทำอะไรคนอื่นเขารู้หมดโอเค ด่านนี้เป็น innocent แหละดีแล้ว อุ้ย sheriff เผยตัวทำไม เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ฆ่าเป็นคนแรกหรอก อ้าวยิงมั่วค่ะถ้าไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วมันยิงมั่ว โอ้ยคงจะมีคนไปเก็บปืนแล้วแหละถ้าไปคงไปไม่ทันเพราะงั้นคือเก็บเหรียญดีกว่า อ้าวก็เหมือนตรงนั้นนี่หว่า อ๋ออย่างแรกเลยนะที่สำคัญคือต้องมีของมาขายไอ้พวกนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถจะเก็บไข่เพื่อเป็นการปลดล็อกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็น tier เนาะก็คล้ายๆกับอีเวนต์ทั่วไปอุ๊ยอันนี้มีการแบบสะสมไข่ด้วยเนาะซึ่งไข่นี้เราไม่รู้นะว่าเอาไปทำอะไรได้เป็นหมวกเหรอ เออ ปกติ egg hunt นี่มันหายไปจาก Roblox นานไปแล้วนะ แต่เป็นผู้บริสุทธิ์โอ้ย โอ้ยมีศพคนตายอยู่ตรงนี้ เสียงดังอยู่นะ เสียงข้าเมื่อตะกี้อยู่ใกล้เราแน่เลยเบคอนเธอระวังตัวนะ ฆาตกรไปฝั่งนู้นแน่เลยมันคงจะว้าไปชัวร์ เขาฆ่ากันตรงนี้มีปืนไหมเอ่ยหน้าขมำ อุ้ย โอ้โหฉันรู้แล้วใครเป็นไอแดงเป็น ไอแดงแกเป็น ทุกคน ปืนอยู่ไหน อุ๊ยเขายิงกันแล้ว ใครอะอยากรู้หน้า ขอดูหน้าหน่อยครับ โอ้โห คนนี้เนาะ หัวใหญ่จังอะ หัวอย่างใหญ่ ฆ่ากันแล้ว เสียงฆ่าอยู่ในนั้น ผมทอง ผมทองแน่ๆ ฉันมั่นใจ 100% ผมทองยังคงทำเนียนอยู่นะ ไม่เนียนละ ไม่เนียนละ โอ้ย มันกำลังไล่ฆ่าคุณอยู่แถวนั้นอยู่อะ คนที่ตายคนแรกเอาไม่รู้นะว่าเป็น sheriff หรือเปล่า ที่แน่ น้องดอจุกค่ะ น้องดอจุก ต่อไปจะวนกลับไป มีปืนหรือเปล่า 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 มีจริงๆด้วย มันไปตรงไหนเสียงฆ่าอยู่ตรงนั้น ใช่ปะ ให้ว่าใช่ และเสียงปืนอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ แล้วปืนอยู่ที่ใคร เราต้องหาปืนให้ได้ก่อนเนาะ ดอแกเป็นชัวร์ฉันมั่นใจ ไปหาปืนก่อน เราไม่รู้นะว่าดอตอนนี้อยู่ไหน อาจจะดักฆ่าเราอยู่แถวไหนก็ได้ ตายไปแล้ว 2 ศพที่อภัยผ่านมา ไม่มีใครเป็น sheriff สักคนหนึ่ง แต่เสียงฆ่าไม่กี่ครั้งเองนะ ตายไปแค่3คนเองเหรอ 3คนน่าจะยังเหลือคนอีกเยอะกว่านี้ แต่ทำไมถ้าไปได้ยินเสียงฝีเท้าแบบมีเพียงไม่กี่คนเองอะ มันยังอยู่ในละแวกนู้นถ้าไปมั่นใจไอ้ดอ ไอ้ซีก มันไม่ยอมออกมาหรือไง อยู่แต่โซนตรงนั้น อุ้ยมาละ วินี่ปืน อุ้ย อื้อหือ พี่แกเล่นกระโดดด้วย แล้วไอ้นี่เดินมาทำไม อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ เมื่อกี้เฉียดนิดเดียวเอง ไม่ทัน แม่งเอ๋ย ไม่ใช่ murder 32% นั้นได้เป็น murderer แต่ว่าได้เป็นนายอำเภอเฉยเลย นี่ถ้าไฟได้เป็น อุ้ย ไอเบคอนคนนั้นทำให้ไฟสับสน ต่อไปนึกว่าตรงนั้นมีเบคอน3ตัว มีมันแค่ตัวเดียวหรอก ขอร้องอย่าฆ่าผมเป็นคนแรกเลย ตาที่แล้วยิงไม่ได้ เศร้าจัง ยิงไปเยอะแล้ว คนในเซิร์ฟบอกยิงไปเยอะแล้ว แต่ก็อยากยิงอีกไง อุ้ยเห็นแล้ว โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย Tapthai ก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม MM2 เนาะทุกคนจะบอกว่ารอบนี้เนี่ยได้เป็นแต่ sheriff แล้วก็เป็นฮีโร่แล้วก็ได้ยิงเยอะมากๆเลยปกติบางทีถ้าไปเป็น sheriff ถ้าไปยังตายเลยแต่รอบนี้นี่เกือบประสบความสำเร็จเยอะมาก โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย